ข้าวแม่โจ้1A นะคะ เป็นข้าวก่ำที่หุงง่าย อันดับแรกเราก็ตัดถุงนะคะ ตัดถุงออกมา นะคะ บรรจุสุญญากาศอย่างดี 1ถ้วยตวง ใส่หม้อลงไป เติมน้ำ ล้าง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  ซาวทิ้ง แล้วก็เติมน้ำ1ถ้วยครึ่ง หุง ง่ายมาก ต่อไปนะคะ เราก็เตรียมหมู หั่นเป็นเส้น ใส่จาน ใส่รสดีนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ค่ะ แล้วก็ขยำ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  ขยำเข้ากันแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ลงไปทอดเลยนะคะ พอหมูสุกได้ที่ ก็ตักขึ้นค่ะ หั่นออกมา โอ้โห น่ารับประทานมากค่ะ ข้างในขาวมาก ข้างนอกเหลือง ตอนนี้ก็ขั้นตอนทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เราก็เอาต้นหอมมาซอย หอมแดงมาซอย พริกแต้ ใส่พริกแดงด้วยนะคะ มันจะได้สวย มะนาว มะนาวแป้นหอมนะคะ ขอย้ำมะนาวแป้นนะคะ เอาน้ำปลาใส่ในถ้วย ใส่พริกป่นลงไป พริกแต้ที่หั่นเมื่อกี้นะคะ ตามด้วยหอมแดงซอย ต้นหอมซอย มะนาว บีบมะนาวลงไปนะคะ คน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 ให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน มาดูซิข้าว โอ้ยข้าวแม่โจ้ 1A ฟูมาก ขึ้นหม้อมาก น่ารับประทาน หอมสุดๆเลย เป็นค่าตักออกมานะคะ 1ถ้วย พร้อมกับน้ำจิ้มและหมูทอด
อาจจะตีความฝันผิด